สวัสดีครับ เอฟ ซี ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค นะครับ พบเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ หลังจากที่แอดลงหลักสิบ หลักหน่วยล่างหลักสิบล่าง นะครับ วันนี้จะมารวมนะครับรวมแล้วก็จับชุดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ทั้งสิบหน่วยล่างนะครับ แล้วก็จะชี้ตัวเด่นให้นะครับ ตามที่แอด เขาเรียกอะไร ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าชี้นำนะครับ แอดชอบตัวไหนแอดก็จะชี้ไปตัวนั้น ส่วน เอฟ ซี จะชอบตัวไหนก็แล้วแต่ เอฟ ซี เลยนะครับ เอาตามนั่นเลย เพราะว่าลงไป หน่วยก็ลงแล้วสิบก็ลงแล้ว เหลือจะรวมชุดเอามาให้ เอฟ ซี ดูนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้ก่อน นี่ครับ อันนี้ก่อนเลย นะครับ เอฟ ซี นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ก่อนเลย ว่าแอดจะได้สบายใจ ว่าได้บอกกล่าว ทาง เอฟ ซี แล้วนะครับ ได้บอกกระซิบทำย้ำเตือนกัน นี่ครับคำเตือนครับ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้น เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่าน ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านครับที่มาดู ของคลิปของแอดงุนเซียนมะขามพาโชคนะครับ อันนี้เป็น รวบรวมแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี จะคอยนะครับ อยากจะดูรวมชุดเร็วๆแอดก็เลยจัดให้นะครับเพื่อไม่เป็นการ รอคอยกัน เอฟ ซี นานนะครับ ส่วนอีกหลายๆคลิปก็จะตามมานะครับ เอฟ ซี นะ ว่า สลากจะออกวันที่หนึ่งสิงหา แอดจะนำ สูตรเก่า ทยอยลงนะครับสูตรที่แม่นๆที่เข้าบ่อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นสูตรใหม่เข้ามาเสริมอีกนะครับ นะครับ ตามนั่นเลย นะครับ อันนี้คือคลิปที่ แอดได้ลงเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้เป็น เป็นสูตร โอ้อันนี้เป็นสูตรของ โอ้ยมัน อ่าไม่ใช่ขออภัย เอฟ ซี อันนี้แอดจะเอามาลงหลักสิบหลักหน่วยให้ดูก่อน แอดไปหยิบอีกอีกสูตรหนึ่งมาให้ดู อันนี้ <laughs> เอฟ ซี อันนี้อันนี้ นี่อันนี้ อันนี้ที่แอดได้ลงให้ เมื่อคลิปก่อนนะครับนี่คลิปหลักสิบ นี่คลิปหลักสิบ แล้ว อ่าแล้วก็พลิกมาด้านนี้โอ้โทษที เอฟ ซี นี่พลิกมาด้านนี้ นี่ครับ นี่ครับ งวดที่แล้วเขาเปลี่ยนมาเข้าหลักหน่วยนะครับก็สลับตำแหน่งกัน นี่ครับงวดใหม่นี่ครับสองหนึ่งห้าเจ็ดแปดอันนี้หลักสิบนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย นะครับก็เดินดีต่อเนื่องมาสะดุดตอนหลังเนี่ย เอฟ ซี นะครับ ผิดงวดแล้วก็เดินดีมาสามงวดแล้วก็ผิดสองงวดซ้อนเลย นะครับ แอดขอของวดนี้งวดนะ เอฟ ซี นะ ของวันนี้งวดหนึ่ง นะครับถ้างวดนี้อ่างวดนี้ไม่เข้า ก็จะต้องหาหลักหน่วยมาให้ เอฟ ซี อ่ามาใหม่กันนะครับ หาหลักหน่วยมาใหม่ นะครับ อันนี้ก็ ชะลอไว้ก่อนนะครับเขาเป็นสูตรระยะยาวใน เอฟ ซี นะ ถึง ถึงถึงยังไงแอดก็ยังเชื่อว่าเขาจะกลับมา และน่าจะกลับมางวดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมี หลักหน่วยล่างมีก็สองสี่หกเนี่ยครับ แอดมีความเชื่อว่าน่าจะกลับมางวดนี้ ถ้างวดนี้ไม่กลับมาผิดสามงวดซ้อน แอดก็ต้องหาหลักหน่วย สูตรใหม่ เอามาลงให้ดูนะครับ เอฟ ซี นะตามนี้นะ สิบแล้วหน่วยแล้วนะครับ แล้วก็มาดู นี่แอดทำไว้แล้ว แอดทำไว้แล้ว แอดทำไว้แล้ว นะครับ แค่นี้เลยนี่แอดทำไว้แล้วเนี่ย นะครับตามนี้เลย เนี่ยจับชุดไม่ได้แล้วเนี่ยหลักสิบ นะครับ สองหนึ่งห้าเจ็ดแปด บวกหลักหน่วยสองสี่หกนะครับ แล้วก็มาจับชุดกันนี่นะครับ สองก็มีสองสี่สองสองสองหก นะครับ สี่ก็มีหนึ่งสี่สองอ่าหนึ่งสอง หนึ่งหกโอ้หนึ่งสองไม่น่าจะมาแล้วมั้งนะ เอฟ ซี นะ ออกไปแมบๆนะครับ นะห้าสี่ห้าสองห้าหกนี่ครับเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดหก อันนี้แอดเขียนผิดก็เลยย้ำย้ำให้ดูว่าเป็นเจ็ดสอง นะครับ แถวสองนั่นเลยเนี่ย สองสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองแปดสองนะครับแถวแปดก็แปดสี่แปดสองแปดหก นะครับตามนี้เลย นะครับ เอฟ ซี ชอบตัวไหนนะครับ เอาตามแต่ใจ เอฟ ซี เลย อันนี้คือรวมชุด สิบหน่วยแล้วครับแต่ยังไม่ได้สรุปใน เอฟ ซี นะ เอาเป็นว่าเอามาให้ดูก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี จะรอคอยกันนานนะครับ ลงลงหน่วยแล้วลงสิบแล้วทำไมไม่รวม ชุดมาให้ดู มาแล้วครับนี่เอามาให้ดูแล้วนะครับชุดสิบหน่วยนะครับนี่ชุดสิบหน่วย สิบหน่วยล่างนะครับ เอฟ ซี ว่าไงถูกใจตรงไหนนะครับ เอาเอาไป ประกอบกับเลขที่ เอฟ ซี มีนะครับ นะครับ ส่วนส่วนตัวแอดแอดชอบ ตัวนี้ครับ ส่วนตัวเลยครับ แอดชอบแปด แล้วก็อยู่หลักสิบด้วย แต่อย่าลืม นะ เอฟ ซี นะ ถึงจะเป็นสิบเป็นหน่วยแต่เขาออกกลับกันนะงวดที่แล้วอ่ะ เนี่ย เห็นไหมอันนี้สูตรหน่วยเนี่ยเนี่ยสูตรหน่วย นะเขามาออก เขามาออก เขามาเข้าสิบ นะเข้าสิบเนี่ย อ่าไหนเนี่ยเนี่ย เนี่ยก็มาเข้าสิบ สูตรหน่วยจะมาเข้าสิบ มาดูสูตรสิบ สูตรสิบ สูตรสิบเนี่ยหนึ่ง เอฟ ซี นะ ก็มาเข้าหน่วยนะ ดังนั้นที่แอปแอดให้ดูตรงนี้คือดังนั้น กลับตัวด้วย เอฟ ซี กลับตัวด้วย แล้วข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ที่แอดดูสถิติมาแปดสี่เนี่ย สามสิบสี่ปีนะ เอฟ ซี สามสิบสี่ปี ออกล่างสองครั้ง นะครับ ออกล่างถึงสองครั้ง เขาออกเขามายากมาก เท่าที่แอดดู ดังนั้นอยากให้ เอฟ ซี มาดูตัวกลับ สี่แปด นะ เอฟ ซี นะ มาดูถ้าแปดมานะล่างนะถ้าแปดมาสองตัวเลขท้ายสองตัวล่าง ให้เอาหนักไปทางสี่แปดนะ เอฟ ซี นะ อย่างซื้อ สลาก ในแอปเป๋าตังก็ได้ นะครับซื้อสี่แปดสักสิบใบเราก็มา ซื้อแปดสี่สักห้าใบอะไรประมาณนี้ นะครับ ถ้าชอบแปดแบบ เอฟ ซี แบบแอดนะ เอฟ ซี ก็เอาไป นะครับแต่ให้หนักให้เน้นหนักสี่แปด นะครับ แล้ว แอดชอบแปดก็คือนี่มาจากใบตรวจของ ฮีโร่นะครับของอาจารย์โกยเนี่ย ก็เด่นเจ็ดกับแปด ซึ่งแอดแอดก็ เด่นแปดรองเจ็ดเช่นเดียวกัน แต่แอดปักใจที่แปดตัวเดียวเลย นะครับ แปดตัวเดียวเลย ล่างนะครับ เอฟ ซี เนี่ยแล้วเขาก็มีจุดที่ แอดบอก เอฟ ซี นะครับ ก็อยากให้ดูอีกหน่อยนะ นะจุดที่แอดแอดได้บอก เอฟ ซี ไป ทุกคลิปที่ที่ลง นะครับ เนี่ยบอกว่าจุดนี้กับจุดเนี้ยสองจุดเนี่ยเขาออกบ่อยมาก เมื่อก่อนนะครับแต่ตอนหลังเขาออกกระจายไปทั่วนะครับออกกระจายไปทั่ว เขายังไม่มา รู้สึกจะนานพอสมควร น่าจะเป็นสิบงวด ดังนั้นแอดคิดว่าน่าจะมาได้แล้ว นะครับ และถ้าเขามาเขาจะมาตัวกลับตลอด อย่างงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา แถวสามแถวสามที่เขาเข้าสามหกเนี่ย อันนี้เขามาตัวตรงแต่แถวสองเนี่ยก็จะออกตัวกลับตลอด นะครับ เนี่ยตัวจับคู่กันเองเขาก็ยังออกตัวกลับนะ เขาไม่เอาสองเขาไม่มาสองหนึ่งเขามาหนึ่งสอง เห็นไหม เอฟ ซี นะครับ ให้ดูแวะมาให้ดูของ ใบตรวจฮีโร่แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับแถวหนึ่งแถวสองก็จะออกตัวกลับ เห็นไหมครับออกบนศูนย์สามแต่ก็ออกสามศูนย์เอ้ยเข้ามาก็ให้สามศูนย์ จะออกศูนย์สามเห็นไหมครับ เอฟ ซี เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย ไหนอะ เนี่ย เอฟ ซี เห็นไหม วนศูนย์สี่อันนี้ก็ให้สี่ศูนย์ โดยเฉพาะแถวสองใน เอฟ ซี แต่แถวหนึ่งเขาออกตรงเนี่ย นะครับ เอฟ ซี เนี่ยแล้วก็งวดก่อนนั่นก็ไปอีก ก่อนนั่นก็ไปอีก นะ ไหนอันนี้นี่ครับ นี่แถวหนึ่งอีกเหมือนกัน เนี่ยเขาให้สามเก้าออกเก้าสามจะออกตัวกลับมากบ่อยมาก นะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ยย้อนลงลึกก็ไปอีกนะครับ เนี่ย แถวสองเห็นไหม เอฟ ซี แถวสองเห็นไหม ศูนย์หกศูนย์หกล่างเห็นไหม ให้ศูนย์หก ออกหกศูนย์ล่างเนี่ย นะครับเนี่ยดังนั้นนะครับ ก็เลยเพิ่มความมั่นใจให้แอดว่า แอดปักหลักที่แปดสี่แต่ว่า ตัวกลับนะเป็นสี่แปด หนักสี่แปดว่างั้นได้ เอฟ ซี อ่าซื้อสลากแอปเป๋าตังนะครับ สี่แปด สิบใบก็ซื้อแปดสี่ สี่อ่าห้าใบ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะ นี่คือเอามา เอฟ ซี ดูกัน เพิ่มความมั่นใจนะ ว่าว่าน่าจะเป็นตามที่ แอดคาดเดาไว้หรือเปล่า ส่วนก็จะออกอะไรก็ สุดแท้แต่กองสลากเนาะ แอดก็ได้แต่แนะนำให้มาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ว่ามันควรสมควรจะมา ตำแหน่งนี้เลขนี้ นะครับ เลยเอามาให้ FC ได้ดูกัน นะครับ เชื่อหรือไม่อย่างไรก็สุดแท้แต่ใจ FC นะครับ ในนี้แหละครับ ชุดล่างที่แอดทำให้ดูนะครับ ชอบตัวไหนก็ หยิบเอาไปนะครับ มีใครจะอยากจะ capture ไหม นะครับ capture ได้ใน FC ไม่หวง เอาไปเลย นะครับ แจกฟรี ไม่ได้คิดตังอะไรทั้งสิ้น สูตรก็แจกฟรีนะครับครูบาอาจารย์ที่แวะเวียนเข้ามาดู เอาสูตรไปทำไปเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเอาไป ควบรวมกับสูตรของครูบาอาจารย์ได้เลยนะครับ แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ไม่ว่ากันนะครับ ตามนี้นะครับ FC คลิปนี้ก็ น่าจะยาวพอสมควรนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป แอดจะนำเสนออะไรคอยติดตามนะครับ แต่แต่เห็น แอดอ่านในคอมเมนต์นะอ่านในคอมเมนต์ เห็นบอกว่าอยากดูใบตรวจของพิชิตชัยนะครับ คลิปต่อไปอาจจะเอาใบตรวจของพิชิตชัยมาให้ดู นะครับ ตามนี้นะครับ FC นะครับ สุดท้ายนะครับฝากนิดนึงฝากนิดนึง สำหรับ ทาง FC พี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ หรือ FC เก่าที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ นะครับเพื่อจะได้ไม่ไม่พลาดในคลิปต่างๆที่แอด ลงนำเสนอให้ในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ช่วยให้แอด ผ่านกฎของ กฎของ YouTube ด้วยตอนนี้แอดยัง ไม่ผ่านกฎนะครับยังไม่ผ่านกฎนะครับ ช่วยๆนะครับแอดจะได้มีกำลังใจทำในคลิปต่อๆไป คิดค้นหาสูตรมาให้ FC คิดค้นหาหนังสือใบตรวจแม่นๆมาให้ FC นะครับเอาสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายจริงๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ที่เข้ามาชมมาดูนะครับคลิปของแอดงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ จงมีความสุขความเจริญนะครับทำธุรกิจ ใดๆก็แล้วแต่ขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านนะครับ นะครับค้าขาย ได้กำไรงามๆนะครับ มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะครับทำอาชีพอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ราบรื่น โดยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ซื้อสลากกินแบ่งขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกท่านครับขับรถกลับบ้านขับขี่ปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม